มาครับ วันนี้เราจะมาทำการเปิดกล่อง lucky อะไรเอ่ย lucky มีนากัน ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เจ๊งจากแพ็คแปดแล้วไปแล้ว นี่เรามาจัดนี่ต่อเลย แพ็ค lucky มีนา เผื่อจะได้ top สิบ ไป ยี่สิบเอ็ด ใบเปิดรัวๆ ใบแรกมา โอ้โห เปิดก็เฮียเลย ใบที่สอง สอง เอ็ม เฮ้ย ได้อยู่ดีขึ้นเรื่อยๆ กล่องม่วง สิบสี่ ที พอจะได้ลุ้นต่อนะ ได้ลุ้นต่อ วันนี้ พี ว่ะ สองร้อย เค สอง เอ็ม ไอ้เหี้ยมันจะไม่มีแพ็คนักเตะออกเลยเหรอเนี่ย สองร้อย เค น่าจะไม่ได้นะ แพ็คสิบ สิบสี่ ที น่าจะไม่แจกหรอกมั้ง ผมว่านะ ก็ดูแม่งออกแต่อย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> อย่างเงี้ย มาเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ใบจะได้สักใบไหม ไหนขอดูหน่อย สอง เอ็ม หนึ่ง สอง สามใบนะ กล่องม่วงอีกสองกล่อง มา สองแสนห้า โอ้โห แม่ง แย่ <laughs> ย่ำแย่ จัดว่าแย่เลย อืม สองร้อย เค สอง เอ็ม มาอีกแล้ว เนี่ย อยากได้ top สามสิบ ก็พอไป ไม่ต้องถึง top สิบหรอก จี เอ็ม แจกกูเถอะ อ่ากล่องม่วง สิบสี่ ที มาสามสี่กล่องแล้วนะ สองแสนห้า ตามไป หมด หมด มา เรายังเหลือกล่อง นี่ผมมีกล่องทอง สิบสี่ ทีนะ แล้วก็กล่อง เอ่อ กล่องม่วง เปิดได้เมื่อกี้ อยู่ไหนวะ นี่ กล่องม่วง สิบสี่ ที สี่ชิ้น ได้อะไรบ้าง มี top หนึ่งนะ top สิบ top เก้าสิบ เงิน สอง เอ็ม การ์ด ยี่สิบ เอ็ม สามชิ้น โอ ดี เอ็กซ์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามชิ้น โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเปลืองเลยอันเนี้ย แล้วก็ละการ์ด ร้อย เค หนึ่งชิ้น ตั๋วจำลองลีก มันน่าจะมาเนี่ยแหละ ตั๋วจำลองลีก match reward ประมาณนี้นะ เราไม่ผิดแน่นอน ไปครับ ใบแรกยังไง หนึ่งร้อย เค ใบที่สอง ร้อย เค double double Q ใบที่สาม นั่นไง match reward ผมว่าแล้วมันต้องมา ใบที่สี่ เอ้ย top เก้าสิบว่ะ หืม ยังได้ลุ้นต่อ มาต่อไป มา กล่องต่อไป กล่องทองสิบสี่ที เนี่ย จี เอ็ม ไม่ขออะไรมากเนี่ยสิบสี่ทีหนึ่งคนบวกห้าเนี่ย ได้ไหม จี เอ็ม จี เอ็ม ครับ ขอหน่อย เจ๊งไปหลายรอบแล้วเนี่ยกับมึงเนี่ย ไหน ไหนขอดู อืม โถไอ้เหี้ย ตั๋วจำลองลีก มา เรายังเหลือ นี่ ไฮไลท์ของเรา ซัวเรส โด ป็อกบา เมสซี่ แค่นี้พอ สี่ตัว ได้สี่ตัวนี้พอเลย มา ยังไง ยังไงดี นับสาม หนึ่ง สอง สาม ไป อืม ตัวอะไรเอ่ย นะ ก็วันนี้ก็เจ๊งอีกตามเคย ไอ้เหี้ยเจ๊งทุกรอบ ไปลาไปก่อนครับ วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย